เช้าวันใหม่ วันนี้วันที่ 6 หรือ 7 นะครับ เดินมาที่ท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะ Nusa panida นะครับ นี่แม่บ้านนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอตั๋วอยู่ เดี๋ยวสักครู่เราจะเข้าไปนะครับเข้ามาแล้วครับ เดินเข้ามา ในตัวตึกแล้ว ตึกนี้เขาสร้างใหม่ แต่ก่อนนี้ไม่มี นะครับ เดี๋ยวจะต้องสแกนเอานี้ไปสแกน เข้าไปนะครับ
Thank you.
นี่ครับเดินบันไดเลื่อนขึ้นไป โอ้เดี๋ยวนี้เป็นท่าเรือแบบนี้แล้วนะครับ เป็นยะเป็นอย่าง ไม่เหมือนสมัยก่อนละ
เห็นแล้วพูดอย่างก็เคยมา
ไม่เคยมาหรอกแต่ดูคลิปเยอะ <laughs> มันทำใหม่แล้วครับ ไม่ต้องเท้าไม่ต้องเปียกน้ำแล้วครับ
Attention please. Dear all passenger, please to the destination Nusa Penida. Please
เดินไปที่เรือกันต่อครับ ลำไหนไม่รู้ ดูไปเรื่อยๆกันนะ ลำนี้ครับ เราจะขึ้นกันลำนี้ครับ
ระวังหัวนะคะ
ครับ ข้างหน้านี่เลยเนาะ
First class
นั่งหน้าเลยเนาะ โอเคไหมครับ เริ่มเดินทางแล้วครับ เริ่มเดินทาง เดี๋ยวถ่ายรูปกันสนุกเรานั่ง แถวหน้าเลย แถวหน้าสุดมีที่วางของเยอะแยะ เลย
First class First class
ครับ เราได้โชคดีได้นั่งหน้าสุดเลย นี่นะครับวิวก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ พบกันที่เกาะ Nusa panida เลย ถึงแล้วครับ ใช้เวลาทั้งหมด 50 นาทีพอดีในการนั่งเรืออย่างสบายๆ คลื่นไม่มี
Thank you. Thank you, everybody.
นี่ครับมีป้าย Welcome to Nusa Panida เดินขึ้นเรือกันเต็มเลย โอเคนะครับได้ที่พักแล้วนะครับเอาของมาฝากไว้เฉยๆและนี่คือ เราต้องเช่าคันใหญ่นะครับคันเล็กไม่มีให้เช่า ก็โอเคนะครับเดี๋ยวลองดูขี่ได้ก่อน
The first part we call Manta Bay. In Manta Bay, we will looking some manta ray, the manta ray. But we
หน้าสิคนจ่ายตังค์1 ล้าน
โดนไปล้านหนึ่งอ่ะ
โดนไปล้านหนึ่งไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ว่าราคาจริงไหม
เนาะ เราไม่รู้ราคาเรานึกว่าจะไม่แรงขนาดนี้แต่ก็โชคดีมากเลยรูดบัตรเอา
เออ ตังค์ไม่พอ
เกือบซวยตังค์ไม่พอราคา งานนี้มีแต่ฝรั่งครับไม่เห็นเอเชียสักคนเลย กับการท่องเที่ยวคราวนี้ดำน้ำดูหน้านักท่องเที่ยวชาวเอเชียสิ
อยู่นี่สองคน
สองคนนะครับที่เหลือเป็น
ไม่ใช่เอเชียหรอกไทยแลนด์
<laughs> ฝรั่งหมดเลยนะโอเคครับเดินทาง กันเรือกระลุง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 
เขาบอกว่าใช้ช่วงเวลา2 ชั่วโมงครึ่งเหรอ
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ไป เรื่อยๆนะครับ
ไปไหนไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าจะไปดู
มา
มาทา
มาค่ะ
มาทาบอดี้มาทา
and Toto
ยกที่หนึ่งลงไปแล้วครับแต่ไม่ได้เอากล้องลงน้ำคลื่นแรงมาก
<laughs>
เห็นมาทาไปได้พ่อง
เออก็มหัศจรรย์ดีเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่ถ้าในทะเลอ่ะ
ตัวมันใหญ่เนาะ ใช่ เห็นตามธรรมชาติครั้งแรก
เออ ตัวมันใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก ดูคนก็เริ่มขึ้นกันละนี่คือยกแรกนะครับเราไม่รู้ทั้งหมดมีกี่ยกนะฟังไม่รู้เรื่อง นี่คือบรรยากาศที่นี่นะครับ
แต่โชคดีอะเนาะได้เห็นนะ
โชคดีมากเลยที่ได้เห็นนะครับแบบลงไดแรกก็ได้เห็นแล้วอ่ะโอเคแล้วถือว่าไม่ใช่คอมพลีทแล้วนะครับ จำน้ำจุดที่2เสร็จสิ้นแล้ว เป็นไงบ้างครับ
เออจุดนี้สวยค่ะปะการังสวยแล้วก็มีปลาสวยๆเยอะเลย
ใช่ แต่เหนื่อยและหนาวด้วย
หนาวแต่น้ำมันเย็น
ดูบรรยากาศ มืดตึบ
ฟ้าครึ้ม
ฟ้าครึ้มมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายครับคนกำลังขึ้นละ คนกำลังขึ้นแล้วครับ โอเคนะครับดำน้ำจุดที่3ดูคนนี้
หนาว
ฮัลโหล
หนาวมันสวยแต่มันหนาว ลงได้แป๊บเดียว
ลงได้แป๊บเดียวจริงๆดูผู้คน คือผู้คนรายรอบ ลงได้แป๊บเดียวจริงครับมันหนาวแต่สวยไหมสวย ไม่เหมือนบ้านเรา
น้ำมันเย็นนะ
แต่น้ำมันเย็นมากเลยไม่เหมือนบ้านเราเลย ดูบรรยากาศผู้คน ส่วนใหญ่แล้วเป็นแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย ไม่เห็นคนไทยสักคนเลยเนาะนอกจากเราสองคน ไม่เห็นเลย โอเคนะครับ ดำน้ำจุดที่4เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเมื่อกี้มีเรื่องตื่นเต้นจะเล่าให้ฟัง นี่ดำน้ำดูวิวไปนะครับคนก็ยังดำน้ำอยู่แต่เราขึ้นมาละ
เออ เมื่อกี้จุดที่สาม
จุดที่3ปรากฏว่า เราสองคนก็ว่ายอยู่แล้วผมคิดอะไรก็ไม่รู้
มันหนาวด้วย
มันหนาวชวนขึ้นเรือ ลงไปแป๊บเดียวขึ้นละปรากฏว่าพอขึ้นมาปั๊บเดียวนะปะท้อมันมีคลื่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คลื่นใหญ่เลย
คลื่นใหญ่พั
มันทำให้ทุกอย่างไม่อยู่จุดเดิม
ดคนที่ลงไปเล่นน้ำไปไกลเลยอ่ะกระจัดกระจายไปหมดเลยโอ้โหแบบโกลาหลมากเลย
เออ ที่ก็วุ่นวาย
ได้ตั้งหลายคนก็ไปอยู่ขึ้นเรือลำอื่นกันตั้งหลายคน
ใช่
แล้วก็นี่เมื่อกี้มีเขามาที่จุดนี้แล้วก็แลกที่กันอะไรก็มีคนอื่นมาขึ้นเรือเราแล้วก็มีคนเรือของคนของเราไปขึ้นเรือลำอื่น
หมายความว่าคืออยู่ใกล้เรือลำไหนก็ขึ้นลำนั้นก่อนเพราะว่ามันอันตรายมาก
ก็ขึ้นลำนั้นเลย เพราะคลื่นมันแบบโหแรงมากเลยมันพัดแบบโหว่ายยังไงก็ไม่ถึง
คลื่นแรง ซัดไป เออคนก็ไกลออกจากเรือไปแล้ว
ใช่แต่เราโชคดีอะเราขึ้นมาก่อน
เออ
ไหนดูหน้าคนโชคดีสิไอ้ยาโอเคนะครับมีที่พักของเราสำหรับ2คืนนะครับ หน้าบ้านเป็นไม้ทั้งหลังเลย มีตากผ้าเรียบร้อย นะครับเป็นไม้ทั้งหลังเลย เปิดประตูเข้าไปประตูไม้ทุกอย่างเป็นไม้หมดเลย เตียงนอนนะครับหน้าต่างมีแอร์นี่ไม่ได้เปิดเพราะเปิดหน้าต่าง ตู้เป็นตู้ไม้นะครับนี่ หน้าต่างแล้วข้างในนั้นก็เป็นห้องน้ำ
โอ้โอ้อย่าเข้ามาเด้อ
อันนี้ตู้เสื้อผ้า ครับตู้เสื้อผ้า
ห้องน้ำกว้างอยู่
ห้องน้ำกว้างอยู่ แม่บ้านอาบน้ำอยู่ โอเคนะครับโรงแรม2คืนที่ Nusa panida หลังจากขี่รถ เครื่องมา2ชั่วโมง
อ๋อเนี่ยไดมอนด์
ก็ได้มาถึงอาตูบีชกับไดมอนด์บีช
แดดโคตรร้อนอ่ะ
แดดร้อนสุดๆ นี่คือไดมอนด์เห็นป่ะมันจะเป็นสามเหลี่ยม เดี๋ยวจะหามุมมองวิวดีๆกว่านี้ก่อนนะครับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นทางเดินเห็นผู้คนมันต้องเดินไปนู่นเนาะ
ต้นเอาหมวกมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เอามา ลืมคิดไป
เอาหมวกน้องไปใส่ดิ
ไม่เป็นไร โอเคนะครับลงไปไดมอนด์บีชนะครับเราจะเข้าไปดูนิดนึง จะลงไปดูนิดนึงนะครับ วิว เราลงไปดูนิดนึงนะครับ
ไดมอนด์มีหลายลูกเลยตรงนี้ก็มี
<laughs> โอเคครับเราลงแค่นี้ <laughs> พอคิดถึงตอนขึ้น ทางขึ้น คือแบบปูนนะครับ
เดี๋ยวต้องขับรถกลับ
เดี๋ยวต้องขับรถกลับอีกโอเคครับมองหน้าคนมาไกลหน่อยครับ
ร้อนจุงเบยเอาร่มมาด้วยนะใครจะมาถึงแล้ว
เช้าวันที่8ของวันนี้แว้นมอเตอร์ไซค์มา45นาที เพื่อมากะลิงกิ้งบีช
ถนนเป็นไงบ้างคะถนน
ถนนก็ถนนดีแล้วครับ
โอเคนะ
ถนนดีแล้วเปิ้ลลาดยางเรียบร้อยแล้วไอ้นี่คือจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่าย
Hey, check it out.
มีมังคีด้วย
Типа зевает. Вот, быстрее, быстрее, быстрее. Фоткал? Да. Она вот так, короче, зевала, и такое ощущение, как будто бы она была злая.
นี่ครับตรงนี้ชัดเจนมากเป็นวิวที่สวยงามมาก วิวตรงนี้ โอเคนะครับ
ต้น
ถ้ามองในกล้องจะเห็นบิ๊กมาทา2ตัวนะครับ อยู่ตรงนั้น้
โอ
นะครับ
Amazing โอ
แต่อยู่หน้าคน
้
Amazing สิ เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ไม่เหนื่อยเลยขี่รถมาสบายๆ
เหรอเมื่อวานเหนื่อยกว่า
เออ ใช่
วันนี้ระยะทางใกล้กว่านะครับเราเรื่องวันหนักเป็นวันแรกวัน
แล้วมันไม่ร้อนด้วยไงไม่ร้อนมาก
นี่ครับนั่นคือทางลงนะครับ
แต่มีคนเล่นเล่นหาดข้างล่างแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินดูนะครับว่าเราจะไปได้ไกลสุดแค่ไหนนะคร
เออน่าไปันะ
บมุมตรงนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่สวยงามนะครับเห็นชัดเจน
เออ
เห็นกระลิงกิ้งชัดเจนเลยครับลงมาสักพักครับจากทางปูนดีๆกลายเป็นทางหิน ชันมากไม่รู้ว่าเราจะไปถึงไหนนะครับเอาลองดูเท่าที่กำลังจะมี นี่คือวิวมีแต่ร่มครับเต็มกล้อง มีแต่ช่องเต็มกล้องครับทำอะไรไม่ได้ทุกอย่าง นี่คือวิว แต่หน้าคนลงยังดูดีอยู่ค่ะคือทางที่เรากำลังจะไปนะครับวิวกับวิวสวยๆ หาดทรายสวยๆ และนี่คือ เห็นไกลๆปูนน่ะเรามาจากตรงนั้นเห็นผู้ชายยืนเสื้อสีฟ้าเราเดินมาจากตรงนั้นครับเดินลงมาไม่อยากจะคิดขาขึ้นเลยเป็นยังไง แล้วยังเดินลงต่อไป ในบ้านกลางร่มยังเดินลงต่อไป แล้วก็ เราก็ตามไปเรื่อยๆนะครับแม่บ้านเราอยู่นี่ครับ จะลงต่อไปนะครับ เรามาจากบนนู้นยอดนู้นเลยนะครับ แล้วเราก็ จะลงกันต่อไป ก็นั่งพักอยู่นะครับ ใช้ดูแม่บ้านเรานั่งพัก แล้วดูขา
ฟังเสียงคลื่น
แล้วดูเหว โอ้
<laughs>
โซ่บ่มี อะไรกั้นสักอย่างเลยนะ
อืม
หล่นลงไปนี่ตุ๊กแอกเลย
มันไปได้เมียใหม่เลย
ต้อง ระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรกั้นเลยเรามานั่งพัก เพราะเราไปต่อไม่ไหว เพราะว่าทางมัน
ตามหาแหวนอะก็ล่ามอะ
แย่ครับ แล้วเราไม่ได้ใส่รองเท้า เราใส่รองเท้าแตะมา เราไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมา ถ้าใครอยากลงไปข้างล่าง รองเท้าเดินป่านะครับ เหมาะที่สุด
ทางว่าไปก็ได้ มันเป็นหินเนาะทางเป็นหิน
เหมาะ มันเป็นทางเป็นหินนะครับ ใช้คานสี่มือเกาะสี่มือลงไป เมื่อกี้ลงไปได้นิดนึง ก็ดูทรงแล้วคงไม่รอด ก็เลยขึ้นมานั่งพักตรงนี้ดีกว่านะดูหน้าแม่บ้านนิดนึงดิ
เขา เจด
โอเค
ี
เราใช้เวลาเดินขึ้นแล้วเดินลง <coughs> 1 ชั่วโมง
โอ้
เดินขึ้นนี้โหด
มันมีเนื้อ
โหดมากๆเลย นะครับ และรางวัลของเรา ก็คือมะพร้าว1ลูก เป็นไงพ้องครับ
อืม
เหมือนเมืองไทยไหม
เหมือนกันแหละสดชื่นแต่ว่าอันนี้ไม่มีเนื้อมีเนื้ออ่อนๆ
เหมือนกันเดะเลยมะพร้าวอ่อน นะครับ ของผมก็จะเป็น
แต่ว่าลูกเขาใหญ่มากนะ
โคกเย็นๆ ลูกบิ๊กเบิ้มมาก โอเคนะครับ ขี่รถเครื่องมาได้แป๊บเดียวฝนตกครับ ฝนตกเลยจอดข้างทาง เอารถจอดไว้นี่เสีย นะครับ ดูแต่ฝรั่งยังไปต่ออยู่ แต่เรานี่ไม่สู้แล้วครับ
เพิ่งเจอฝนวันแรกอะนะ
ตั้งแต่มาเที่ยวมา มีที่ให้พักผ่อนด้วย ตั้งแต่ไปเที่ยวมาเพิ่งเจอฝนวันแรก ไม่รีบไม่รีบ รอฝนหยุดก่อนแล้วค่อยไป สบายแต่
ใช่
สวัสดีเช้าวันที่ 9 ตอนนี้เราอยู่บนเรือเดินทางกลับเกาะบาหลีนะครับ จาก Nusa panida
ขากลับเรือลำเล็ก
เรือลำเล็กนะคนก็น้อย
คนไม่เยอะ
ไม่รู้ว่าจะมีคลื่นแรงหรือเปล่า เดี๋ยวได้ลุ้นกันต่อไป แต่ขามานี่เงียบเรียบมากเพราะเรือลำใหญ่
แต่เช้าขึ้นนิ่งนะ
เมื่อวานเป็นไงบ้างครับ ไปที่กะลิงกิ้ง
เออก็เป็นไฮไลท์อะนะต้องไปก็เดินทางก็ไม่ยากเนาะถนนก็ดีหมด
ถนนดีหมดนะครับ สบายใจ
เออ แล้วก็จริงๆไปเช้าหน่อยก็ดีนะพอหลังจากที่เราเดินกลับอะคนเยอะมาก
ใช่เป็นฝูงชนแบบมา
เนาะ
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
เออ คือถ้าคนเยอะเนี่ยมันจะแย่ตรงที่ว่าต้องต่อคิวถ่ายรูปไงแต่ละจุดแต่ละจุดอะไรเงี้ยนะ
ใช่ พอเราไปนะไปเช้าก็โชคดีไป
เออ
ก็เลยรอดไป
ขากลับเจอฝนที่นี่
ได้ไปหลบฝนอยู่ เจอฝนไปครึ่งชั่วโมงเนาะ
<laughs> อ่า
แต่ก็ไม่เปียกนะเพราะหลบฝนตัดสินใจไม่ไปต่อ โอเคครับเดี๋ยวพบกันที่ เกาะบาหลีได้เลยครับถึงแล้วครับ Uluwatu นี่คือลานจอดรถขี่รถเครื่องมาประมาณ สัก 40-50 นาทีประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะเข้าไปจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับโอ้เจอต้นไม้ใหญ่หลวงทางเข้า ไงบ้างครับ
อ่า
บรรยากาศวันนี้
ร่มรื่นเย็นสบายค่ะ
ตอนนี้เฉยๆนะ
เดิน <laughs> ตอนทางเข้า
ไม่รู้ ตอนทางเข้าบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ความสวยงามของต้นไม้โอ
สวยดีนะต้น้เนี้ย
สวยมากๆเลย น่าเห็นทะเลแล้วไกลๆละ เมื่อเดินสุดทางจะเป็นวิวอย่างนี้นะครับ Uluwatu Temple ครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปทางนู้นดู นะครับ นี่ก็คนนี้ก็ถ่ายรูปอย่างเดียวครับ จะเดินไปทางนู้นดู โอเคครับเมื่อเดินมาถึงสุดทาง จะได้วิวประมาณนี้
ยังไม่สุดทาง
ยังไม่สุดทางเหรอ
<laughs> เมื่อกี้น้องเห็นเขาเดินไปอีก
โอเค สุดทางของเราละกัน
เออ
ไหน เป็นไงบ้างบรรยากาศที่นี่
เดินสบายๆร่มรื่นค่ะสองข้างทางมีต้นไม้ โอเคเลยอ่ะ
โอเคเลยนะ
เดินชิล
เมื่อเดินมาอีกฝั่งหนึ่งจะเห็นจุดที่เราเดินถ่ายเมื่อกี้ถ่ายกล้องเมื่อกี้นี้คือตรงโน้นนะครับ ที่เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งละ
ๆเดินไปทางขวามือ
เดินไปทางขวามือเมื่อกี้เราเดินทางซ้ายมือนะครับขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่สักการะเขาห้ามเข้านะครับมีประตูปิดล็อกไว้เลย ห้ามเข้า ก็จะมีประมาณนี้ ห้ามเข้าอย่างเดียวเลยครับตรงนี้ ครับแล้วก็จะมีคน มีลิงอันนี้น่าจะเป็นทางลง
<laughs> ตลกแล้วก็มีคนก็มีกับคน
นี่ก็จะเป็นวิวอีกวิวหนึ่ง วิวตรงนี้อ้อไปทางนู้นแหมจะเดินไปทางนู้นแหมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินไปตั้งใจจะเดินไปศาลาตรงโน้นนะครับ ดูความสวยงาม ของธรรมชาติ ฮะเราเดินมาจากทางโน้น ก็มาถึงนี่ สุดทางละสุดทางละสุดทางจริงๆแล้วทางฝั่งนี้ มาดูหน้าผู้พิชิตที่ผู้พิชิต ผู้พิชิต
Mission complete
ไม่ใช่กอบพิษผู้พิชิต โอเคก่อนครับ
ครับ
คราวนี้ก็ออกทะเลแล้วไม่มีอะไรแล้วโอเคนะ mission complete ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด Jimbarun นะครับ Jimbarun เราซื้อซีฟู้ดมาแล้วก็ให้ร้านนี้เขาย่างเราซื้อที่ตลาดนู้นนะครับสภาพนี้แบบ สุดยอดทุกอย่าง
สภาพตลาดปลา
สภาพเป็นตลาดปลานะครับ
ย่างกิโลเท่าไหร่นะคะ
ย่างกิโลละ 25,000 25,000 ครับ
25,000 แต่เขาเอามารวมๆกันเลย่
ใช
หอยนางรมไม่ย่างก็รวมนะ
ใช่แล้วก็เขาต้องคิดค่าเปิดก็โอเครับได้นะครับเราซื้อ
แต่ก็ไม่เป็นไร หยวนหยวนหยวน
ไปทั้งหมดกี่บาทมาฮู
ไม่รู้ว่าจะไม่ได้แต่ว่า เราว่าราคามันก็ไม่แรง
ราคาไม่แรง
มันไม่ได้อ่ะ
ไอ หอยนางรมนี้หอยนางรมนี้
หมื่นกว่าเองอ่ะ
หมื่นกว่าเองอ่ะหมื่นกว่า
18,000
18,000
สี่ตัว
5 ตัวเพิ่นยัดมาอีกตัวหนึ่งเป็น5
เอาเหรอ
ตัว
อ่า
โอเคนะครับเดี๋ยวดูสภาพจานแรกมาแล้วครับหอยนางรม5 ตัว จัดไปแล้ว2
<laughs>
แบบกินแบบต่างประเทศนะครับใช้มะนาวกับเกลือ
ก็นี่ต่างประเทศอยู่
เอาเกลือโรยครับเอาเกลือแตะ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 ครับเสร็จแล้วเข้าปากครับ เดี๋ยวเข้าปากคร
ต่อัไปเป็นการกินหอยนางรมสดๆ
บ เป็นไงบ้างครับ
อืม
สดไหม
เหมาะเหมาะจ้ะ
โอเคนะ
อืม
ดีก่อนดีก่อน
ดี
มาแล้วครับกุ้
ที่สองมาแล้ว
งเผามากับน้ำจิ้มแบบ ชาวบาหลี ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเหมือนไทยนะรสชาติเป็นไงบ้างครับอันแรก
อืมจืดๆอ่ะ
อันที่สองครับ
อืมมัน
อันที่สามครับเผ็ดเผ็ด
ไม่เลยเหมือนซอสมะเขือเทศ
โอเคเลือกเอานะครับชอบแบบไหน
อาจจะเป็นเกลือ
ชอบแบบไหนเลือกเอานะครับอย่างสุดท้ายมานะครับกุ้งไม่ใช่กุ้งปลาหมึก
<laughs> ไม่ใช่
เอาชิมแบบไม่ต้องจิ้มนะครับ ว่าโอเคไหมมันยังไม่ตายเลยตอนซื้อมา
<laughs>
<laughs>
อร่อยนะคะแต่มันเหมือนกับว่าเขาแบบ เคลือบ ซอสมาแล้วอ่ะ
ใช่แล้วเขาทาซอสมาแล้วถูกต้อง
อืม อืม
คือกินได้เลยไม่ต้องจิ้มเพราะน้ำจิ้มเขาไม่ถูกปากเรา
อืม
นะครับดู อันนั้นจะหมดแล้วอันนี้ก็จะหมดแล้วอันนี้เพิ่งเริ่มมาโอเคนะครับ พบกันใหม่ จะขออนุญาตกินก่อนนะครับ ดูหน้าตาคนหน่อยครับ สวัสดีเช้าวันที่10ตอนนี้เราอยู่ที่
Airport แล้ว
ครับ
เราจะกลับแล้วนะคะ กลับแล้ว
เมื่อคืนนี้โอ้โหละลายซับอุตลุด หลังจากที่ ไปกินซีฟู้ดมาถึงโรงแรมปุ๊บละลายซับทันที
มันเหลือเยอะ
เงินเหลือเยอะ
แต่จริงๆไม่อะต้องเหลือไว้ที่ airport ด้วย
ใช่ตอนนี้คือ
เพราะว่าของที่แพง
โรงแรมมัดจำไว้100,000คืน100,000มาได้น้ำขวดหนึ่งกับกาแฟแก้วหนึ่งกาแฟแก้ว 50,000น้ำขวดละ 35,000หมดจุ๋ยขอบคุณโรงแรมที่
ห่อ
ห่อข้าวมาให้เรากินเป็นข้าวเช้างั้นไม่ได้กินและหน้าแห้งแล้ว
เช้าให้
ขอบคุณมัดจำ100,000
<laughs> ไม่รู้ว่าใช้บัตรเครดิตได้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช้ได้อยู่มั้งแต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้หรอกนะบัตรเครดิตอะ
จ้ะแต่ถ้าใครคิดจะมากินข้าวที่นี่ก็เตรียมตังไว้เยอะเยอะหน่อย
เตรียมตังไว้เลย อาหารจานหนึ่งประมาณใกล้ๆ200,000นะครับ 170,000 180,000นะครับเตรียมตังไว้เลย
จานหนึ่งก็ คน คนหนึ่งก็300,000เพราะงั้นเถอะเนาะ
เตรียมตังไว้มาใช้ตรงนี้แต่ไม่รู้รับบัตรเครดิตหรือเปล่านะ ก็ทริปนี้เป็นไงบ้างครับ
นะว่าเป็นทริปชิลๆสบายๆนะแบบ ชอบอะแต่ถ้าชอบอันดับหนึ่งน้องเลือก
ก็
ATV อันดับสองโบโมอันดับสามสปา
อันดับหนึ่งของผมเนี่ยเป็นโบโมอันดับสองนี่เป็นกลิงกิ้งและอันดับสามเป็น ATV
ไม่เสียใจที่ได้มา
ดีใจครับดีใจ
เออรู้สึกแบบชอบ
รู้สึกคุ้ม
อาหารการกินก็กินได้เลยอ่ะ
เงิน มาม่าเอามานี่เป็นหมันเลยนะ
<laughs>
ต้องบังคับกิน <laughs> ไม่อยากเอากลับเมืองไทยน้ำพริกเอามาก็ไม่ได้ใช้ได้ห่อกลับเมืองไทยอยู่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บอกเลยว่า
ประทับใจ
ใช่แล้ว